ครับองค์พระธาตุพนมเป็นศาสนสถานที่ประดิษฐานอยู่ที่ริมฝั่งน้ำโขงณวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกห่างจากริมน้ำโขง300 เมตรนะครับมีความสูงจากฐานถึงยอด57 เมตรโดยประมาณปรียอดหุ้มด้วยทองคำฉัตรทำด้วยทองคำและเพชร200 เมตรนะครับ หลังจากที่พระธาตุพนมล้มในวันที่ 11 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2518 มีการบูรณะขึ้นครั้งใหม่ องค์ที่ท่านเห็นในปัจจุบันจำลองที่อยู่ด้านหน้าเวทีนะครับ สร้างโดยบริษัทไทยอิตาเลียนมีการบริจาคเงินจากภาคประชาชนมากกว่าทางการที่ได้ตั้งไว้นะครับแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2522 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จยกยอดฉัตรทองคำและบรรจุพระอุรังคธาตุเข้าภายในนะครับเชิญทุกท่านรับชมรับฟังการแสดงชุดสักการะองค์พระธาตุพนมครับ
โอ เด โอ ยวายนกเกินวางเกิงกลางเก้ากระหม่อมฝูงขาพร้อมเสจอมปฐมบรมศรีอาบลูกทีเจติยาพุทธัมพุทธาพระเจติยังผู้นั่งพระกลางกลางเกิงบะเลิงอยู่กวางจำยังอุรังคาตุโยปสุขโตปุโยยิงประเสริฐจริงประโยชน์ยืนประกรณ์พะเลือนกวงการยานสมุทิยาพระสมทิสกาพระสัพพยุตตยาด้วยพุงขาจังอ้อมใส่เพียงปอมมาอ้อมใส่มโนไม่จังน้อมขาบย่อ วายขอได้เพิ่งเท่าถึงปณิรพานขอสัพพยาประเพ่งจังหวะถ้าชัดกะชัยยะใสส่องให้มุมสงสารบ่เคยทองแนวมองอย่าได้พานสงสารอย่าได้เบียนอย่าเปลี่ยนปิ่นปันคู่แนวสิงหันสันยิงประเสริฐคู่สิงจะมิ่งไม้ทอบถวายย่อเยินลำเลือนย่อเชิงธรรมเลิงอยู่วางทางปณิรพานแห่งสัพพยุตตยานอันฟุ้งขามาดหมายมโนไม่จังน้อมขาบลง วาย หัวสาธุเธอ
ในตำราอุรังคนิทานองค์พระธาตุพนมก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 8 ภายหลังพระพุทธองค์เสด็จดับขันปรินิพพานได้ 8 ปี พระมหากัสสปะเถระเจ้า พร้อมด้วยพระอรหันต์500 องค์ เหาะมาทางอากาศจากชมพูทวีปได้นำกระดูกส่วนหัวอก ของพระบรมศาสดา มายังภูกำพร้าแห่งนั้น และมีพระยาทั้งห้าได้พร้อมกัน ก่อสร้างเป็นพระสถูปปูบมุง กว้างยาว8 ศอกเท่ากันทุกด้าน มีพระยานันทเสนแห่งเมืองศรีโคตบูรณ์เป็นประธาน พญาสุวรรณพิงคารแห่งเมืองหนองหานหลวงสกลนคร พญาคำแดงแห่งเมืองหนองหานน้อยอุดรธานี พระยาจุลนีพมทัตแห่งเมืองเว และพระยาอินทปัตแห่งเมืองพระนคร บูรณะมาหลายเทือหลายห้อยปี จึงเป็นรูปทรงที่ท่านเห็นในปัจจุบัน หนึ่งในการบูรณะครั้งสำคัญสมัยเจ้าราชครูหลวงโทนสมิง เมื่อปีพุทธศักราช 2233 ช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ได้นำผู้คนจากเวียงจันทร์ราว 3,000 เหตุให้พระธาตุพนมสูงมีหูทรงเปลี่ยนไป เป็นเจดีย์ทรงอีสานล้านช้าง และเป็นต้นแบบสถาปัตยกรรม ของการบูรณะในภายหลังจนถึงปัจจุบันพี่น้อง องค์พระธาตุพนมนอกจากเข้าสีกราบไหว้ ถึงองค์พระธาตุพนมแล้วอย่าลืมถึงระลึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์เด้อ สวดพี่น้องเขาไล่บรรเลงเอดอกคูณต่อครับพี่น้ององค์พระธาตุพนมรักษาพี่น้องเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าสิมี นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมานิโชตโทษหายอย่ามาพานม่านหายอย่ามาเบียดความเสนียดกีลายให้หนีหายห่างหนี ด้วยความปรารถนาดีจากลูกๆของโปงลางโรงเรียนธาตุพนมครับสวัสดีอีแม่จันน้ำเด้อ นักฟ้อนนักร่ำประจำจังหวัดพาหลวงพาเต่าฟ้อนอยู่หนาวัดถวายองค์ปู่พญานาคเข้าสวัสดีพี่อ้อด้วย creator แห่งเมืองธาตุพนม สวัสดีทุกท่านนะครับ ภาพนี้จะเผยแพร่ไปสู่สาธารณชนผู้เด้ผู้ตอบ
ค่ะ
ดังไกลทั่วโลกก็ยังมามันนี่เรือไฟโลก คู่นนว่าปีหน้าเรือไฟจักรวาล
ค่ะ สวดจากบานนะคะ และนั่นก็คือการแสดงชุดสักการะองค์พระธาตุพนมนะคะจากลูกๆวงโปงลางโรงเรียนธาตุพนมนะคะขออนุญาตนำ